ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกนะครับช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับผม วันนี้นะครับก็มา ทำกุฏิพระอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตอนเช้าก็ได้ขึ้น แผ่นหลังคานะครับ ได้ฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เราก็พักก่อนนะครับ มันร้อนนะครับผม นี่เป็นกุฏิหลังเก่าพระอาจารย์นะครับ หลังใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ สูงประมาณ 15 เมตรนะครับ ความสูงขึ้นมาถึงหลังคานะครับ ประมาณ 15 เมตรนะครับ เพราะเป็น พื้นที่ลาดชันนะครับ มันไม่เสมอนะครับ ด้านหลังนี่จะต่ำกว่านะครับ นี่ครับมันจะเป็น ถนนใหญ่นะครับ ลงมาจากตะงอยนะครับ ถ้าลงมา ตรงโค้งนะครับ จะมองเห็นนะครับ กุฏิพระอาจารย์แล้วก็พระสวลีนะครับผม วิวสวยมากนะครับ ตอนนี้นะครับแดดจัดนะครับผม ก็อยู่บนหลังคานะครับ พา FC ขึ้นมาชมวิวนะครับ แต่ก็ลมเย็นดีนะครับ วันนี้มีลมนะครับ นี่ครับมองไปมันจะ เห็นหลังคาหมู่บ้านกนบุญนะครับ เห็นทิวทัศน์นะครับ ทิวทัศน์ภูเขาล้อมรอบนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันแดดจัดนะครับผม เลยหมู่บ้านไปนะครับ จะไป ถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปกกอกนะครับ นี่ครับจะเป็นภูเขานะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ ล้อมรอบหมู่บ้านกนบุญนะครับ เดี๋ยวลงด้านล่างต่อนะครับ มันร้อนนะครับ นะครับ ช่างเบิ้มก็ทำบันไดนะครับ กำลังทำบันไดอยู่นะครับ นี่เราก็มีร่มแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ตากแดดนะครับ นี่เราทำหลังคาก่อนนะครับ ทำหลังคาแล้วก็ทำบันไดนะครับผม ทำบันไดใส่หน้าต่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ชมวิวนะครับ ชมวิว ทำเลดีนะครับ กุฏิพระอาจารย์นะครับ สูงนะครับ มองเห็นไกลนะครับ พี่อ๋อว่ามานอนเล่นนะครับ เวลาว่างนะครับ พระอาจารย์ไปทางใด ไปเฮ็ดนั่นบ่ บ่ แต่เก่าก็คือว่ามาชมแท้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่เราบ่
ไม่ นี่ครับ เป็นแผ่นสีน้ำเงิน 30 นะครับ ความหนานะครับ ถ้าเป็น 35 นะครับ จะหนากว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพระอาจารย์นะครับ ทำอะไรนะครับ ยังบ่เสร็จบ่อาจารย์ เฮ้ย ใกล้แล้ว นี่นะครับ พระอาจารย์กำลังแต่งต้นไม้แหย่ๆ นะครับ ไม้มหามงคลนะครับ
แปลงใหม่อยู่เลย ลมมันถอน บ่ตาย
เป็นไม้มหามงคล ไม้โชคลาภนะครับ ไม้แหย่ๆ นะครับ แต่งใหม่นะครับ มันไม่ตรงนะครับ
แรงลมแรง ลมแรง
นะครับต้นนี้ก็ เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ กอนี้นะครับที่ให้ทำตะกรุดให้ FC บูชานะครับ ตัวที่มัน เกิดใหม่นะครับมันแตกดอกเลยนะครับ โอ้แบบเดียวเลยกับไม้ตัวของผมนะ
คือ
มันเริ่มลายมันเริ่มเป็นจุดเป็นจุดเลยอาจารย์ เป็นจุดแล้วจากว่ามันละเหี่ยแบบมันใหญ่ ตัวแรกมันก็น้อยลายในนี่แหละแทรกในนี่
เอาดินว่าบ้านนะบ่ ได้ไปเอาดินนะว่าไปบ้านนั้น
ดินใส
หลวง
ไปตรงรวงพวก
ดินปลูกนะ
เอามาเมื่อหันได้สะ
หมดแล้วกินแต่แกบนี่
เบิดแล้วไปล่ะ
จะกินข้าวเลย
ไปได้กินข้าวเช้าผมก็ยังไปกิน
ข้าวกล้องหลายเยอะเขาในบาทเขายังบ่ได้จก หานี่
ได้การจ้ะกินข้าวกล่องก็ไปล่ะ
มายังกินก็ได้
นะแต่
ไปเลิกงานเลย
มันก็พักที่เที่ยงเลย
ไปซื้อแล้วซื้อเอากุ้งมากินนะ เนาะ
ครับ นี่ใกล้ จะเที่ยงแล้วนะครับพาพระอาจารย์ลงไป
ซื้อดิน
ซื้อของนะครับ อยู่ที่ ดงหลวงอำเภอตะงอยนะครับผม
วัดมันจริงเลย ต้นไม้ยังเคลื่อนโอ้
โล่งแล้วครับสะอาดหูสะอาดตาแล้วครับ การพัฒนาวัดนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจและคอยให้กำลังใจนะครับช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณาผมนะครับผม สวัสดีครับผม